สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เกรียนใส่แชมป์มวยพม่า เย้ยบัวขาว ชาวเน็ตซัดกลับสาดด่าถล่มทลาย ถือว่าเรียกแขกได้ดีทีเดียวสำหรับเดฟ เดลัค นักมวยชาวแคนาดา ดีกรีแชมป์เลดเวทมวยพม่าคาดเชือก รุ่นครุยเซอร์เวท ที่ยังคงมีความพยายามในการท้าทายให้บัวขาวบัญชาเมฆ ยอดนักชกขวัญใจชาวไทย วัย สี่สิบ ปีให้มาเจอกันบนสังเวียน โดยเดฟได้โพสต์ภาพอุ้มลูกตัวเอง แต่ดันตัดหน้าลูกเอาหน้าบัวขาวไปใส่แทน พร้อมเขียนข้อความว่า Going to play at the park with my son แปลเป็นไทยว่าไปเล่นที่สวนสาธารณะกับลูกชายฉัน ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวมีคนเข้ามาวิจารณ์แสดงความคิดเห็นกันอย่างคึกคัก งานนี้โดนแฟนมวยต่างชาติหลายรายเข้าไปตอบคอมเมนต์สวนกลับว่า ท้าทายเขามาหลายปีแล้วไปหาคนอื่นเถอะ บัวขาวเหนือกว่าเยอะเลิกหลอกตัวเองได้แล้วมันน่าเบื่อ นายมันกระจอกไง คิดจริงๆหรอว่าจะเอาชนะบัวขาวได้และไม่คิดจะสู้กับนักชกคนอื่นเลยหรอ โดยที่ผ่านมานักชกวัย สามสิบเอ็ด ปี อยากที่จะวัดฝีมือกับบัวขาวเป็นอย่างมาก พยายามท้าทายมาตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่สุดท้ายไฟต์ดังกล่าวที่เจ้าตัวหวังว่าจะสร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าตัวก็ไม่เคยเกิดขึ้น แม้จะพยายามสร้างเรื่องยั่วยุบัวขาวต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นการออกมาดูหมิ่นศิลปะแม่ไม้มวยไทย ยกเอาประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาโยงให้เป็นประเด็น รวมถึงนำปัญหาภายในครอบครัวของบัวขาวที่เคยเป็นคดีฟ้องร้องกับภรรยาเกี่ยวกับเรื่องลูกสาวมาเป็นชนวนในการท้าทายก็ตาม สำหรับเดฟ เดดัค เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร มีประวัติการชกชนะ หก ครั้ง เสมอ หก ครั้ง ครบ ห้า ยก ไม่มีฝ่ายใดน็อก ถือว่าเสมอกัน ถือเป็นขวัญใจของชาวพม่า เนื่องจากโพสต์ยกย่องศิลปะการต่อสู้เลดเวย มวยพม่าคาดเชือกว่าเป็นที่หนึ่งของโลก อย่างไรก็ตาม แม้ที่ผ่านมานักชกจอมเกรียนจะเคยร่ำเรียนมวยไทยและใช้หากินอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตมาก่อนก็ตาม แต่สุดท้ายก็หันมาโจมตีศิลปะแม่ไม้มวยไทย ทำให้ทางสมาคมมวยพม่ามีคำสั่งแบนเป็นเวลา สอง ปี ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวย้ายไปใช้ชีวิตที่ตุรกีและใช้กระแสในโลกออนไลน์สร้างชื่อให้กับตัวเองเรื่อยมา ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ